กัดละคายนะครับ ไม่ติด โอ้โหวิ่งปูเลยครับ มันจะวิ่งเข้าป่าแล้ว กัดแล้วก็วิ่งเลยครับวิ่งตัวนี้วิ่งวิ่งฟูดเลย ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่จับกล้องนะครับก็คือกัดถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ยก็วิดได้เลยนะครับเป็นปลาช่อนนะครับ กัดกบยางนะครับ เป็นกบยางแก้คันเข้าไปเต็มๆลำคอเลยครับนี่ครับ อ่า สภาพหมายก็ ที่โล่งบ้างที่รกบ้างนะครับกบยางแก้คันเนี่ยสามารถตีได้ทั้งที่โล่งและที่รกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองข้างทางนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนนี่เป็นปาก ช่องปากท่อนะครับนี่ครับ อ่า ลองตีดูนะครับกบยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับใช้ได้ทั้งที่โล่งและที่รกนะครับ